ถ้าเป็นการรู้ด้วยตัวเอง เราอาจจะดูจากบรรพบุรุษเขาเรียกว่าญาติสายตรงนะครับว่ามีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งนั้นๆหรือเปล่า หรือถ้าอยากรู้ไปเลยว่าพ่อแม่เราเป็นแล้วเนี่ยเรามีโอกาสเป็นหรือเปล่าก็คือตรวจยีน ปัจจุบันเราก็สามารถตรวจยีน ตรวจ DNA เพื่อจะรู้ว่าตั้งแต่เกิดเนี่ยเรามียีนที่มีการกลายพันธุ์พร้อมจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเราตรวจออกมาแล้วมีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งนั้นๆ เราก็จะสามารถป้องกันการเกิดเรื่องของมะเร็งตำแหน่งนั้นได้ แต่ว่าการตรวจอันเนี้ยจะตรวจแค่เรื่องของยีนที่กลายพันธุ์ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด ปัจจุบันเราก็สามารถตรวจเพิ่มเติมได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในการใช้ชีวิตเราอะครับมันมีตำแหน่งของยีนที่กลายพันธุ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือเปล่าเรื่องพันธุกรรมกรรมพันธุ์เขาจะพูดถึงเรื่องของคำว่า genetic อย่างเดียวแต่คำว่า epigenetic องค์ประกอบพฤติกรรมการใช้ชีวิตนี่แหละครับที่ส่งผลร้ายแรงถึงขนาดทำให้ DNA เรามีการกลายพันธุ์ปัจจุบันเราก็สามารถตรวจทั้ง2อย่างนี้ได้เพราะนั้นจะเห็นว่าอย่างบางคนตรวจแค่ genetic อย่างเดียวคือพันธุกรรมอย่างเดียวแล้วบอกว่าเอ้ยไม่เป็นอะไรเลยแต่อยู่ดีก็เป็นมะเร็งขึ้นมาได้อันนี้ก็มีนะครับเป็นเพราะว่าปัจจัยเรื่องของ epigenetic นั่นเองใครที่ดูแลตัวเองระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็อยากรู้ว่าเรามีพฤติกรรมความเสี่ยงที่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นมะเร็งหรือโรคอะไรก็ตามหรือเปล่าเนี่ยครับเราก็สามารถเข้ามาตรวจที่ MW Clinic ได้นะครับเพราะว่าก็จะมีการตรวจเรื่องของ DNA เรื่องของ genetic อย่างที่บอกเรื่องของ epigenetic ปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เป็นมะเร็งขึ้นมาได้เพราะว่าพอเราตรวจพวกนี้เรียบร้อยแล้วเราจะได้วางแผนการดำเนินชีวิตได้ถูก